สวัสดีครับ
ยัง
น่านแล้ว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 เห็นป้ายข้างหลังน่านแล้วน่านแล้ว
ยัง
อันนี้เป็นทริปมินิยิปซีอีกทริปหนึ่งนะที่จริงเมื่อวานไปถึง พระธาตุช่อแฮแล้ว ตั้งใจ <coughs> เป็นนมัสการ ให้ตรงกับวันเกิดแล้วก็ปีเกิดปีขานเนาะ พระธาตุประจำปีขานวันนี้ก็จะไปน่านเดี๋ยวไปหากินของอร่อยก่อนแล้วก็จากนั้นก็ จะขึ้นไปเดินทางต่อใช่ไหม
โอเค
มาแล้วครับกลางเมืองน่านเลยตอนนี้หาของกินมื้อแรกของเราวันนี้ คนรีวิวว่าดัง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ คนปรุงคนแรกเลย
ต้นน้ำ
เทมาเทมาข้าวซอยต้นน้ำข้าวซอยต้นน้ำ อ่ะ หาจนเจอครับ
เดอะวิวกิ่วม่วง
นี่ กิ่ว <laughs> มาตามรีวิวนี่ไง ป้ายเขา จอดแล้วจอดแล้วครับเดี๋ยวไปให้คุณนายไปเลี้ยงกาแฟหน่อย
หา
ไม่ใช่หรอหือเลย ไม่ได้กินขนมหวาน
บอกว่าขอคนเดียว
ฮะ
คนเดียวทำไมจะเลี้ยงเนี่ย
บ้า อดกินขนมปะนิ่มเลย ไป นะครับเดอะวิวกิ่วม่วง เดี๋ยวจะให้ดูวิวเดี๋ยวจะให้ดูวิว
แต่ตอนนี้กินกาแฟกินก่อนนะ
ไปก่อน ดูวิวครับดูวิวว้าว มันอยู่ระหว่างทางผ่านพอดีไงก็เลยได้แวะกินกาแฟ
กาแฟเนี่ย
กัน
เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึง
เดี๋ยวมาไม่ถึง ประมาณนั้นแหละ ไปต่อไปต่อมาแล้วครับ
ถึงแล้ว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 
เดินไปช มวิวให้ดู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 นี่ เนี่ย โอเคเลยอ่ะ
สามนะสาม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 
เฮ้ยสาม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  สาม
สามนะสามสาม
เอ้ยนั่นไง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 
สาม สามสาม
นี่เลยนี่เลย นี่เลย นี่เลยเป็นพับผ้าครับโค้งพับผ้า นี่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 
เลขศูนย์
เลขศูนย์ผ่านมาแล้วตรงนี้
เลขศูนย์
มันมีพับผ้า
เออ
พามาดูถนนเขาอ่ะ ก็สวยดีนะแปลกดี
จุดชมวิว
นะ จุดชมวิวเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งถ่ายรูปแล้วก็ไป ผมเข้าที่พัก
นี่บ่าย 3แล้วนะเนี่ย
บ่าย 3บ้านสวยมากครับ อ้าวมาถึงแล้วครับ ว้า เอ๊ะ มา มีสมาชิกมาต้อนรับด้วย
เฮ้ยสวัสดีเอ้ยหน้าตาน่ารัก
reception
หน้าตาน่ารักสวัสดีค่ะ
reception
สวัสดีลูกหนูชื่ออะไรคะ
ไม่ได้ ยังไม่ได้ดูวิวเลย
ดูหมาก่อนลูกเพราะว่าหมาเป็นมิตร
เอาไปดู
ดูรปภ
ระบบพอ
อันนี้รปภ
เฝ้าอยู่อันนี้ห้องพักนี่ มีแอร์ด้วย มีพัดลมด้วยมีแอร์ด้วย work เลยล่ะอันนี้ก็ ตรงที่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ห้องน้ำ ถูกใจเพราะว่าเป็นส้วมแบบนี้ แล้วนี่ก็คือวิวข้างนอกเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันคืนนี้โอ้โห
อ๋อมันขึ้นทางนี้นี่เองมึงฉลาดนะนี่เต้ เต้มึงฉลาดนะปะ เดินไป
สังเกตรอยเท้า
รปภแล้ววิ่งตามมาลอดใต้ท้องนามาเลย
ก็ เช็คอินเรียบร้อยแล้วครับก็วิวสวยห้องดี ต่อไปก็จะไป ร้านกาแฟกัน หยุดเวลาคาเฟ่
อันนี้ต้องเดินดูนะเพราะว่า คำไม่เท้าแล้วเดี๋ยวหลุดตกร่อง กินไม่ไหวกินน้ำหวาน
ไปดูวิวกัน โอ้วิวอ่ะ เห็นไหม
สวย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 อากาศดีด้วยอากาศดีด้วยอากาศดีอากาศดี อากาศดีด้วยสุดยอด
ตอนแรกว่าจะไปกางเต็นท์ตรงนู้นนะตรงนู้นเหรอ แต่ว่า ดูแล้วไม่ไหวดีแล้วได้ห้อง
เออ
ค่อยชั่วเลย
สบาย
เพราะว่าฟ้ามันก็ดูแบบครึ้มๆหน่อยนะ
เออ เออ
เดี๋ยวมันจะลำบากมาก
เออ
วันนี้ยังไม่ต้องไปยิปซีก็ได้นะ
เออ
วะ ไม่ได้เลยนะ เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็น center มันเป็นจุดศูนย์กลางแห่งสปันคือสะพานโอโซน นะ สองข้างก็สวยอ่ะดูเลย แล้วก็มันจะมีตลาดนัดด้วยแหละ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันละ ฮัลโหล ได้เวลาของชาบูแล้วชาบู <laughs> มาดู วันนี้ จัดมาแบบนี้เลย นี่
โลตัสทั้งหมด
โลตัสทั้งสิ้น วิวสวยนะวิวสวยดูแล้วก็ นั่งกินชาบูกันดูวิวนู่น สวยไหมสวยไหมสวยไหม เฮ้ย สุดยอด อ้าวเช้าแล้วเช้าแล้ว นี่เปิดมาก่อน ดูบรรยากาศซะหน่อยดูบรรยากาศซะหน่อย โอ้ย เฮ้ยนี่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  ปีน เอ๊ะ
เอ้ยยังไม่หก เออ
อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย มาแล้วนะครับสปันน่าน
ทำไมตื่นแต่เช้า
ดูหมอกกันดูหมอกกันนี่ดูหมอกกัน ดูหมอกกันนี่อันนี้ปลายตีนเตียงเหรอนั่นเนี่ย เห็นไหม โอ้โห
หนาวอยู่ด้วยเนี่ย
ฮะ
หนาวอยู่ด้วยเนี่ย
ครับอรุณสวัสดิ์สปัน อากาศดีมากตอนเช้าดูนี่หมอกนี่หมอกมาแล้ว
เช้า
เช้า
เช้ากิน
บอกว่าต้อง
สบายสบายไม่กิน
ปั่นกาแฟเอง
กินกาแฟเองมันสบายสบายไม่กิน ต้องกินยากหน่อยนั่งรอ
บอกว่า มาที่นี่ มีกาแฟดริปให้กิน
แต่ต้องนิดเอง
แล้วก็ ดริปเองนะมีเครื่องมือให้นี่เรียบร้อย นะ ว่ายากก็บอกว่า <laughs> ยากอ่ะ
เดี๋ยว
ได้ของ